สวัสดีครับนะครับ วันนี้ก็เป็นวันลอยกระทงนะฮะผู้จัดการหนึ่งก็พาคุณป้านะครับ มาเที่ยวนะฮะสักนิดนึง นะครับ มาชมบรรยากาศนะครับของประเพณีนะครับที่อำเภอนาดูน นะครับ ก็ผู้คนคับคั่งครับ มีการประกวดนะครับ นางงามกระทง หรือว่าเขาเรียกอะไรนะ นางสาวกระทง
ได้มาพบคนงาม ชื่อสาวแหล่โอ้สาวแหล่บ้านนา ตาหวานได้พบน้องคืนนั้น สุขสำราญพบในงานผ้าป่า สามัคคี โอ้สาวแหล่บ้านนาเจ้าสวยเด่น ดังพระจันทร์วันเพ็ญหอมเปล่งสีอายขอฝากหักน้องฝากไมตรีโปรดสงสารปานีและเห็นใจ อายนี่จากบ้านนา มาหาน้องฟังประคองความหา ให้สดใส ยันแต่น้องคนดีบ่เห็นใจหรือตีว่าอายยากจน คนบ่มี อายจะหาเงินทองไปขอแต่งถ้าดองแพงอายพร้อมจะไปขอ ขอให้น้องคนดี ตั้งตารอ น้องจงรอวันนั้น วันวิวาห์ คนดี บ่เห็นใจหรือที่ว่ายากจน คนบ่มี
นี่นะครับที่อำเภอนาดูนนะครับ ก็
ไปขอแต่ง
หลังตลาดนะครับ ผมไม่รู้ว่าเขาเรียกอะไรเหมือนคล้ายๆกับสวนสาธารณะนะครับ
ขอให้น้องคนดี
ก็ นักท่องเที่ยวแล้วก็ประชาชนนะครับ
น้องจงรอ
คับคั่งนะครับ มีการละเล่นนะครับ มีการประกวด นางงามกระทงนะครับ แล้วก็ มีการเล่นนะครับ มีโคมไฟมีโคมลอยนะฮะแล้วลอยกระทงนะครับ แล้วก็จุดพลุนะฮะ
ค่ะขอเสียงปรบมือให้กับการแสดงโรงเรียนผู้สูงอายุเทศบาลตำบลนาดูนอีกครั้งหนึ่งค่ะ สวยงามมากเลยนะคะ สนุกสนานมากเลยใช่ไหมคะพี่ปุ๊
อีกหน่วยงานหนึ่งค่ะ ซึ่งจะขาดไม่ได้เลยนะคะ ก็คือขอบคุณทีมปฐมพยาบาลนะคะ จากโรงพยาบาลนาดูนนะคะ โดยการอำนวยการนะคะของท่านนายแพทย์มาริสดาพิทักษ์คำค่ะ ผู้อำนวยการโรงพยาบาลนาดูนนั่นเองนะคะ